มุมกาแฟเช้านี้นะเล็กพามาดู ไม้ต้นกล้านะที่ พี่วินิตเพาะไว้นะ ก็เป็นต้นกล้าไม้ป่านะที่ หาจาก ในสวนป่าของเรานี่แหละนะ ก็คือว่าหลากหลายเลย นี่แหละการเตรียมตัวของเราที่บางทีเราไม่ต้องใช้เงินใช้ทองอะไรมากมายนะ ก่อนที่จะเกษียณเตรียม พันธุ์กล้าไปปลูก
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับนาเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ วันนี้เช้าเช้าวันศุกร์นะสบายสบายครับผมนะ สำหรับนั้นเลยก็สบายทุกวันแหละนะ เพราะเราทำจิตใจของเราให้สบายแค่นั้นเอง เราอย่าเอาจิตใจเราไป หมกมุ่นอะไรนะ พยายาม หลีกเลี่ยงกับสิ่งที่มัน เป็นอะไรที่มันมารบกวนจิตใจนะทำให้จิตใจเรา ลงในคิดในทางลบนะเพราะฉะนั้นคิดบวกอย่างเดียวฮะ เนี่ยยิ่งคิดบวกยิ่งทำให้ จิตใจเราผ่อนคลาย สมองมันโล่ง มาอยู่กับธรรมชาติแล้วมีความสุขฮะเนี่ย เราไม่ใช่หนีปัญหาแต่เราพยายาม พาจิตใจพาตัวเองไปอยู่ใน โซนที่มัน เป็นสิ่งที่ดีนะ สิ่งที่ทำให้ชีวิตเราเจริญรุ่งเรือง เหมือนต้นกล้าไม้นี่แหละ นี่ครับพามาชมต้นกล้าไม้ของพี่วินิตเนี่ย ก็เป็นไม้ที่ เป็นไม้ป่าในสวนของโรงพยาบาลนะที่เก็บมากันเนี่ยต้นยางนา เพาะได้สักสองเดือนฮะต้นสวยฮะสวยมากเห็นไหม ต้นตรงเดะเลย นี่ แล้วก็ เนี่ยมะเกลือมะเกลือเนี่ยสวยๆ เนี่ยต้นใหญ่เลย มะเกลือนี่ก็ถือว่าเป็นไม้ที่หายากนะฮะนะ ทุกวันนี้เริ่มจะ หายกันไปแล้วนะเพราะว่า คนส่วนใหญ่ก็จะตัดทิ้งถือว่าไม่ได้ใช้ประโยชน์ ถ้าเป็นคนสมัยก่อนก็โอ้โห หลากหลายประโยชน์นะกินก็ได้ นะเป็นยาขับพยาธิถ่ายพยาธิก็ได้เอาไป ย้อมแหก็ได้ โดยเฉพาะไม้ของมะเกลือนี่ก็ไม่ธรรมดาจริงๆนะก็มีสีดำ คนก็จะเอาไปทำเป็น ตัวไม้ชั้นสูงเอาไปทำเป็นหิ้งพระเนี่ยนะเป็นเฟอร์นิเจอร์มีสีดำสวยงาม นี่แหละ ธรรมชาติที่สวยๆงามๆ อันนี้นี่ตะลิงปิงตะลิงปิงก็อยู่ในสวนเรานี่แหละนะก็เพาะเมล็ด เนี่ยก็ อายุเดือนกว่าๆก็โอเคฮะดูอย่างนี้แล้วมีความสุขนะ นี่แหละพูดถึงการคิดบวกเนี่ย ทำให้จิตใจเราผ่อนคลายทำให้จิตใจเราดี พอจิตใจเราดีมันก็จะทำให้ สมองปลอดโปร่งโล่ง ทำให้ เราเนี่ย สามารถคิดอะไรนะครีเอทงานอะไรออกมาก็ได้ง่าย ถ้าเมื่อไหร่ที่เราคิดลบนะคิดว่าตัวเองแย่นะ สภาพมันก็จะแย่มันก็จะหมดมันจะ หดหู่ ห่อเหี่ยวนะ คิดอะไรก็ไม่ออกเอาตัวเองจมอยู่กับปัญหาตลอด นั่นแหละพยายามคิดฮะ คิด บวกเอาไว้นะ ห่างจากเรื่องที่มัน ที่เป็นลบเป็นลบนะ แล้วจิตใจเราก็จะมีหนทางที่จะ มองเส้นทางในการแก้ปัญหานะ หรือสร้างผลงานขึ้นมาใหม่ได้โดยเฉพาะยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ต้อง มีสมอง create นะสมองโล่ง นั้นถ้าเรา คิดบวกเข้าไว้เนี่ย รับรองฮะ มันก็จะเหมือนต้นกล้านี่แหละเนี่ย ที่กำลังเริ่มผลิบานกำลังเริ่ม สวยๆงามๆเริ่มสร้างต้น สร้างใบสร้างยอดขึ้นไป พวกเราก็เป็น creator หัดใหม่หรือว่าเพิ่งเริ่มสร้างก็เหมือนต้นกล้านี่แหละ นะ น้าเล็กก็เหมือนต้นกล้า พยายามเติมปุ๋ย เติมน้ำเติมดิน เติมแสง นี่แหละคือการคิดบวกเอาสิ่งดีๆเติมเข้าไป ถ้าเมื่อไหร่เราขาดพวกนี้ มันก็ชะงักมันก็ไม่เจริญเติบโต ต้องรดน้ำรดทุกวันใส่ ปุ๋ยเป็นบางครั้งใส่ปุ๋ยเป็นบางคราแสงก็ต้องทุกวัน นะ ต้องมีความชุ่มชื้นอยู่ทุกวันเพราะฉะนั้น การทำคลิปก็เหมือนกัน เราต้องเติมนะต้องเติมคลิปเติมอะไรทุกวันทุกวันขยันลงมือทำนั่นแหละครับ คือ หนทางที่จะทำให้พวกเราสำเร็จได้ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาว YouTube ทุกๆคนนะ หวังว่าเราคงจะเดินไปด้วยกัน สักวันหนึ่งน้าเล็กจะได้ไปนั่งจิบกาแฟกับ พี่น้องยูทูบเบอร์หลายๆท่าน อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้าเล็กที่ช่องน้าเล็ก กิตนัย Channel ครับผมสวัสดีครับ